ทำไมเราสุขภาพไม่ดี ทำไมเราต้องเจ็บป่วย ทำไมเรามีผิวพรรณทราม ทำไมเราต้องผิดหวัง ทำไมต้องถูกลงโทษทั้งหลายเหล่านี้มาจากไอ้ตัวนี้แหละ ไอ้เจ้า โทสะนี้แหละ มันจึงเป็นเหตุทำให้พวกเราเนี่ย มีหน้าตาประหลาดประหลาดบ้างมีพฤติกรรมประหลาดประหลาดบ้างได้รับผลกรรมแบบประหลาดประหลาดบ้างที่มันเจ็บปวดกันมาทุกวันเนี่ย ไอ้โทสะนี่แหละที่มันให้ผลเป็นทุกข์ มันเป็นแบบนี้ เวลามันให้ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการวิตกวิจารอธิโมกข์ ปีติฉันทะเนี่ยวิริยะปีติเอ่อวิริยะฉันทะเนี่ย เว้นปีติเนี่ย มันทำให้สภาพธรรมคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เนี่ยเล่าร้อน แล้วมันก็เผาหทัยวัตถุด้วย แล้วก็แผดเผาทั้งกายกายด้วย เหมือน ไฟไหม้ต่อ เหมือนไฟไหม้ป่า เนี่ยโทสะแผดเผา มันจึงให้ผลแก่นามธรรม เขาเรียกว่าอุปการะก็ได้เกื้อกูลก็ได้ ให้ ให้อุปการะ ให้อุปการะหรือเกื้อกูลแก่สภาวธรรมที่เป็นนามธรรมที่เกิดพร้อมกันกับตนและยังให้อุปการะและเกื้อกูลแก่รูปธรรมคืออกุศลจิตตชรูปที่เกิดจากโทสะ ทำให้เหี้ยมเกรียมออกมาเป็นผิวหยาบออกมาทางข้างหน้า ตามตามตามตัวทั้งหลายนี่คือโทสะ โทสะมีลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นวิธีการที่เราจะต้องรู้จักเขาทั้งหมดเนี่ย ก็เลยต้องรู้จักโทสะอย่างเดียวไม่พอต้องรู้จักว่าเขาไปเกื้อกูลใครได้บ้าง ไปอุปการะสภาวธรรมตัวไหนได้บ้าง แล้วเราก็จะได้เห็นว่าเวลาใดเราเกิด การกระทบอารมณ์ที่ไม่ดี เป็นปฏิฆะนิมิตทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย หรือไปโทมนัสเวทนาไปปฏิฆะสัญญาเกิดขึ้นทั้งหลายเลยพึงรู้เถอะว่า เวทนานั้นได้รับอุป ให้อุปการะแก่ ได้รับอุปการะจากโทสะเจตสิกแล้วโทสะเหตุแล้ว หรือถ้ามันเกิดมีการจำเรื่องราวที่ไม่ดีแล้วเคืองขึ้นมาทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นเหล่านี้พึงรู้แต่สัญญาเนี่ยได้รับอุปการะจากโทสะเหตุแล้ว หรือเกิดตรึกในเรื่องทำไมมันออกจากไอ้พยาบาทวิตกไม่ได้เป็นต้นเหล่านี้พึงรู้เถอะว่า ไอ้ตัว วิตกนั้นน่ะ ได้รับอุปการะจากโทสะเหตุแล้ว